เปิดตัวทายาทชาช่าอัลเทอร์แมทอดีตนางเอกดังฉายแววหล่อไม่เบา หากเอ่ยชื่อชาช่าอัลเทอร์แมทเชื่อว่าแฟนหนังแฟนละครยุค 90 คงจะจำนางเอกสาวลูกครึ่งคนนี้กันได้ไม่ลืม กับผลงานการแสดงที่เธอฝากไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นบท แพรวพรรณรายในละครขึ้นหิ้ง หัตถาครองพิภพ หรือภาพยนตร์หลายต่อหลานเรื่องในยุคไฟว์สตาร์เรืองรอง อาทิสติแตกสุดขั้วโลก 18 ฝนคนอันตราย ซึ่งปัจจุบันชาช่าออกจากวงการบันเทิงแต่งงานกับสามีนอกวงการและไปใช้ชีวิตอยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกาและมีพยานรักด้วยกัน2 คนจนตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มกันแล้ว แววหล่อออร่าไม่เบา สำหรับอัลเทอร์แมทเป็นนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการถ่ายโฆษณาและได้ถ่ายแบบลงหนังสือพจน์อานนท์จากนั้นมีผลงานภาพยนตร์กับทางไฟสตาร์อย่างภาพยนตร์เรื่อง ตุ๊ตาต่อมแต้มสุภาพบุรุษตัวตอ แสดงคู่กับสมชายเข็มกลัดออกฉายปี 2537 จากนั้นชาช่าก็แสดงภาพยนตร์ทั้งบทนางเอกและแสดงสมทบในหลายเรื่อง